ปิดการขายง่ายๆทำแบบนี้ เราต้องรู้ความต้องการของลูกค้าก่อน โดยเฉพาะแอดมินหลายๆคนที่ปิดการขายนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพนักงานที่รีสอร์ทของครูมีร่าก็เช่นกันนะคะ ยิง ad เยอะมาก ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก แต่พอปิดการขายไม่ได้ กลายเป็นว่าค่า ad สูง แล้วที่สำคัญลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะ แต่พนักงานปิดการขายไม่เป็น เพราะไม่รู้ปัญหาของลูกค้า ลูกค้าถามราคามาก็ตอบราคา ลูกค้าถามอะไรมาก็ตอบเป็น pattern ทีเดียวจบเลยนะคะโดยที่ไม่ถามกลับเลยว่าเขาต้องการอะไร เขามากี่คน เขามาเมื่อไหร่ เขาต้องการเป็นแพ็กเกจไหม แต่พอถามกลับปุ๊บ อ๋อ ลูกค้ามาทั้งหมด 6 คนค่ะ อ๋อ เรามามีเด็กๆมาด้วย ต้องการห้องที่แบบมีเตียงเสริม ต้องการห้องที่มีแพ็กเกจสามารถปิ้งย่าง มีกิจกรรมร่วมกันได้ เราก็ค่อยๆรู้ละว่าเขามากับครอบครัว ความสำคัญที่เขามาครั้งนี้คือต้องการมีเวลาให้ลูก รู้เลยว่ามาเนี่ยต้องการมีกิจกรรมกับลูก เราก็จัดเซตบาร์บีคิวปิ้งย่างให้กับลูกค้า เขาก็มองเห็นภาพชัดแล้วว่าถ้าเขาได้มาพักที่รีสอร์ทของครูเนี่ย เขาจะได้บรรยากาศแบบนี้ ลูกเขาจะมีความสุขแบบนี้ ได้เล่นน้ำแบบนี้ แล้วราคาเราค่อยแจ้งเขาทีหลังก็ได้ บอกเขาก่อนว่าสิ่งที่คุณจะให้เขาได้อะมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไง มันทำให้เขาแตกต่างจากที่อื่นยังไง แล้วเขาจะตัดสินใจเลือกคุณง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคุณต้องรู้ปัญหาเขาก่อน จากการที่คุณถามออกไปหรือ fact finding นั่นเองนะคะ แล้วคุณค่อยแจ้งรายละเอียด offer หรือโปรโมชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้ท้ายสุด อันนี้จะเป็น key สำคัญที่ทำให้ยอดขายคุณโตขึ้นจากการที่ปิดการขายได้เก่งขึ้นนั่นเองค่ะ